ครับสวัสดีครับอ่าวันนี้จะพามา ดูวิธีติดตั้งแผ่นพื้นครับแผ่นพื้นตัดเลเซอร์ที่ว่าเป็นแบรนด์ของผมเอง ก็นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันติดตั้งยังไงครับติดตั้งยังไงให้แข็งแรงและสวยครับ อ่านี่ครับแผ่นพื้นครับ นี่ครับ SB Custom ครับ ก็ จะใส่ นี่ครับแนวนี้ครับ นี่ครับจะอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ แต่ทีนี้ มันจะยึดได้แค่ รูน็อตข้างหลังอย่างเดียวครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูแบบคันที่เสร็จแล้วก่อนครับ อ่านี่ครับ แบบคันนี้ครับ เราจะใช้ข้างหลังของเดิมครับนี่เลย ยึดตรงนี้ส่วนข้างหน้า ผมจะเจาะรูมาให้มาให้แล้วครับหนึ่งรู แล้วก็เราก็มาสร้างขาขึ้นใหม่ครับ อ่านี่ครับอย่างนี้ครับ เราก็ตัดของเดิมก่อนนะครับ อ่านี่ครับเราก็ตัดตรงนี้ออกครับนี่ครับข้างหน้าครับ ของเดิมจะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่เราก็ตัดออก แล้วก็ หาเหล็กเหลี่ยมหรือเหล็กกลมก็ได้ครับนี่ครับ ตัดความยาวสองนิ้วครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มา นี่ครับมาเชื่อม เชื่อมอย่างนี้ครับ อ่าเชื่อมอย่างนี้แล้วก็มาแปะนี่ครับ นี่ครับเสริมให้สูงขึ้นครับ อ่าแค่นี้เราก็วางพื้นได้แล้วครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวเรามาถอดแผ่นออกครับว่า มันจะเราจะเชื่อมตรงไหนกันครับ อ่าสำหรับ สำหรับโครงที่ดัดประมาณ อ่าเจ็ดสิบห้าองศานะครับแผ่นพื้นจะ รองขึ้นมาสองนิ้วประมาณนี้ครับ อ่าครับ ผมก็จะดัด เจ็ดสิบห้าองศาก็คือใส่เป็นคอพับครับ อ่านี่ครับถอดมาแล้วครับ นี่เลยครับอันนี้ยังไม่ได้เชื่อมครับแค่แต้มๆไว้ครับอ่านี่ครับเดี๋ยวจะเชื่อมให้เรียบร้อยครับ นะ อ่านี่ครับหลังจากที่เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ อ่าแข็งแรงแน่นอนครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็แผ่นพื้นมาวาง อ่านี่ครับ ประมาณนี้เลยครับรูก็จะตรงครับนี่ รูหน้าหลังก็นี่ครับ นี่เลยครับนี่รูนี้ครับ อ่า รูนี้กับรูนี้ครับนี่ครับ อ่า ส่วนถาดแบตอ่าผมก็จะวางตรงนี้ครับ นี่ครับ ที่เดิมครับใต้พื้นเหยียบครับ อ่า ครับก็ถ้าใครสนใจครับแผ่นพื้นแบบนี้นะครับที่ผมก็มีนะครับมีจำหน่ายก็ เป็นชื่อตัวเองครับเป็น SB Custom ครับนี่ครับ อ่าครับ ก็ กับวิธีการติดตั้งแผ่นพื้นเหยียบครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับจะได้ทันคลิปใหม่ๆ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ